อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้บ่มีหยังมากมายพี่น้องมาถ่าย ต้นไอ้ต้นแต้พี่น้องมาถ่ายต้นแต้ให้เบิ่ง ก็คือว่าไอ้เจ้าของนาเขานี่ให้ให้ผม ให้ผมไอ้ เฮ็ดถ่านเพิ่นว่า เออให้ผมเอาตัดไปเฮ็ดถ่าน ส่วนจะให้มากให้น้อยเท่าไหร่ก็ไม่ว่าเพิ่นว่า เออไม่ว่า เออขอแต่ให้ให้ให้แหน่จักหน่อยเพิ่นว่าเออก็คือมันมัน ต้นแต้ต้นนี้ก็ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่น้องบ่ใหญ่ปานใด เออเพิ่นว่ามันหงำมันหงำนาเพราะว่าต้นไม้มันเยอะพี่น้องก็คือมีต้นนี้ ต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นพู้นอีกต้นหนึ่ง เห็นบ่ นี่แหละต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อืม ก็สองต้นนี่เพิ่นว่าตัดออกเลย เออเพราะว่ามันหงำมันมันไม่ได้ข้าวเพิ่นว่า ผมก็เลยมาเบิ่ง แล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าไอ้ต้นแต้นี่พี่น้องมัน มันเฮ็ดอิหยังได้แด่นี่ ไอ้ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ก็คือบา บาสิบสองนิ้วนี่ตัดขาดพี่น้อง บาสิบสองนิ้วนี่ตัดไอ้ คือหมุนน่ะพี่น้องหมุนรอบน่ะ หมุนรอบนี่ตัดขาดเออตัดขาดพอดี อืมบาสิบสองนิ้วนะ อืมพี่น้องว่าใหญ่บ่ ก็ผมว่าบ่ใหญ่ปานใดนี่แต่ว่า เอ่อ อยากถามพี่น้องว่า ต้นแต้ ขนาดนี้เนี่ยเอาไปเฮ็ดอิหยังได้นอกจากถ่านพี่น้อง เออเพราะว่านี่ต้นแต้นี่พี่น้องส่วนมากนี่ถ้าแม่นเลื่อยก็มันมอดมันอยากกินพี่น้องเอ้ย มอดมันอยากกิน เออถ้าเลื่อยไว้นี่ มอดพี่น้อง มอดมันมักเด้กะพีมันนะ เออ หรือว่าสิเอาเฮ็ดโต๊ะบ่เนาะ สิเอาเฮ็ดโต๊ะบ่วะ มันสิคืออยู่บ่พี่น้อง ทำโต๊ะทำที่นั่งนี่มันสิคือบ่ผ่า ผ่าสักไอ้ ทำเฮ็ดเป็นไอ้ สี่นิ้วบ่หรือจั่งใดความหนาประมาณสักสี่นิ้ว ผ่าแบบผ่าเป็นผ่าเป็นปีกเลยเนี่ยพี่น้อง ผ่าเป็นปีกเลยเนี่ยมันมันสิคือบ่ หรือว่าสิ หรือว่าสิเฮ็ดถ่านหมดเลยบ่ <laughs> ก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เออก็พอดีว่า เจ้าของนาเขาอยากเอาออกนะ เออแต่ก็คือว่าเขาก็บ่อยากเสียเงินน่ะเนาะเออไม่อยากเสียเงิน ก็เลยบอกบอกผมว่าเอาไปเฮ็ดถ่านโลดเพิ่นว่าเออให้ให้เท่าใดก็เอา เออ ก็คือว่าคือประมาณว่าเจ้าของเขาไม่เอาแล้วน่ะ เออเจ้าของเขาบอกว่าก็ถ้าจะเอาไปทำถ่านก็แบ่งให้หน่อย เออก็คือว่าแล้วเฮาก็ ต้องมีน้ำจงน้ำใจให้เพิ่นแหน่แม่นบ่ล่ะเออเพิ่นอุตส่าห์เขาอุตส่าห์ให้ไม้ฟรีอะว่าง่ายๆ ก็แบ่งให้เพิ่นแหน่สักเล็กสักน้อย กระสอบสองกระสอบ อืมก็แนวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อว่าไอ้ต้นแต้ต้นแต้หรือว่าต้นมะค่าเนี่ยพี่น้องต้นมะค่าต้นประมาณนี้นี่ มันเฮ็ดหยังได้แหน่เนี่ย แต่ผมเบิ่งนี่แก่นมันน่าสิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องแก่นก็น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืมก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ใครไอ้ใครที่พอจะรู้แนวทางหรือว่ารู้ไอ้วิธีการ หรือว่ารู้ไอ้ไม้ไอ้แต้นี่พี่น้องเอาไปเฮ็ดประโยชน์อิหยังได้แหน่ก็ คอมเมนต์มาบอกพี่น้องเออคอมเมนต์มาบอกแหน่คือผมก็ บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังน่ะ คือว่าจะผ่าว่าจะผ่าทำหน้าสามหน้าสี่มันก็ มันก็เทินน่ะพี่น้องเพราะว่าต้นมันสั้นไหม ความยาวเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ ประมาณสองเมตร เออลำต้นนี่ จากโคนถึงกิ่งแยกเนี่ยประมาณสองเมตรพี่น้อง เออประมาณสองเมตรก็มันคือมันกระเทินนะพี่น้องมันกระเทินกระเทินทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะ อืม ถ้าพี่น้องมีเทคนิคหรือว่าวิธีการดีๆก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เออเพราะว่าผมก็ถ้าแม่นใจผมผมก็สิเฮ็ดถ่านอย่างเดียวแหละ เออเพราะว่าถ่านไม้แต้นี่ไม้แต้ไม้มะค่านี่ มันมันถ่านมันแห้งเลยพี่น้องถ่านมันแห้งถ่านมันทน อืมอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมาย มาถ่ายให้ดูเฉยๆสวัสดีครับผม